สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดู progression ของตัวพอร์ต กองทุน Darwinex ของผมนะครับ คือตอนนี้ผมเข้ามาสู่ตัว Darwin Silver แล้วเนาะ ก็เป็นพอร์ตเดิมแหละที่เคยเปิดโชว์ไปเมื่อนานมาแล้ว น่าจะประมาณเกือบเดือนละ ณ ตอนนี้เนี่ยมันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยผมได้เงินจากกองทุนจริงแล้วนะครับ เขาก็ส่งข้อความมาว่า คุณการันตีแล้วนะ ได้เงินน่าจะ สามหมื่น เหรียญนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนาะนี่ดาวิน คือการันตีแล้วแหละ ไม่แน่ใจว่าดูตรงไหนเหมือนกัน คือมันได้แล้วนะครับ ส่งข้อความมาให้ผมละ เนาะ ที่อยู่วันที่ หนึ่งพัน ใน เจ็ดร้อย เอ้ย ใน เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตเนี่ยคือเลขนี้รหัสนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู สี่หกสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ อ่ะ ไปดูพอร์ตจริงกัน คือผมมาเข้าใจมาตลอดว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เลข current quote เนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่นะฮะ อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้ บอกขอบอกว่ามันเป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะ คงไม่ใช่ข้อดีข้อเสียหรืออะไรนะครับ พอร์ตเดียวกันนะ หกสี่หนึ่งเจ็ด ผมหวดกำไรไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เหรียญนะครับ พอร์ตตั้งต้นคือ หนึ่งแสน เหรียญทั้งหมดถูกไหม ผมทำกำไรไปประมาณ สิบสี่ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ มาดูกัน แล้วทำไมมันถึงขึ้น แค่ หกเปอร์เซ็นต์ <laughs> Current quote ผมเข้าใจผิดมาตลอด มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะมีสูตรคำนวณนั่นโน่นนี่เพื่อมาดูว่า Darwin Risk ผมเป็นยังไง ในแง่ของการใช้ leverage ผมเดานะ แต่ผมยังหา จุดที่มันแบบเป็นสูตรคำนวณจริงๆไม่เจอ ผมเชื่อว่ามันหารด้วยจำนวนไม้แน่นอน เพราะผมเป็นคนเทรดไม้เยอะด้วย robot ทั้งหมดเนาะ ผมใช้ไม้เทรดเยอะ นะครับ เขาก็คำนวณมาสรุปว่าไอ้เลข current current risk ratio เนี่ย ของเขาตัวอย่างก็บอก สิบสาม เลย นั่นหมายความว่าถ้าคุณทำแค่เปอร์เซ็นต์เดียว ตัว current quote คุณคูณ สิบสาม เนาะ สิบสาม นี่คือ โอ้โห อันดับท็อปโลกเลยนะครับ คุณได้พอร์ตเป็น สิบ ล้านนะ ผมว่าอาจจะถึงนะ ปัญหาของผมตอนนี้คือผม Darwin Risk ผม ศูนย์จุด สองหก คุณพระ กำไรผมเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาตี สิบห้า คูณจุดศูนย์สองหก เลขที่ออกคือเลขหก หกจุดแปดห้า แล้วก็ ก็จะมี current rating อะไรพวกนี้นะ ก็ตลกดี ที่จริงผมทำได้ก็เยอะพอสมควร ต่อให้ผมยัดไปสุดเต็มแม็กซ์นะผมยังอยู่ที่ สามสิบห้า ของโลกอยู่เลย ก็ได้ประมาณ เจ็ด เจ็ดหมื่นเหรียญนะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรผมการันตีได้แล้ว น่าจะได้ สามหมื่น นะครับ ตรงผมก็หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน เนาะเดี๋ยวได้ สามหมื่น เหรียญเดี๋ยวก็ก็เอามาเทรดได้แล้วก็จะได้เงิน ประเด็นเรื่องเงินที่ได้เนี่ยมันจะได้ทุกสามเดือนเขาจะจ่ายทุกไตรมาสเขาจะจ่ายทุกสามเดือน จากกำไรที่คุณทำได้อย่างสมมติ ตอนนี้เนี่ยพอร์ตที่เอ่อตัวนี้ที่ผมทำกำไรไปสองเดือนมันตกประมาณเท่าไหร่ เอ่อหมื่นเอ่อหมื่นสี่พันใช่ไหมครับ ผมจะได้กำไรจากตรงนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราวๆนี้ซึ่งพอร์ตผมคราวหน้ามันจะเป็น สามหมื่น เนาะ คำถามคือมันยังน่าสนใจอยู่ไหม เออผมก็คิดอยู่เหมือนกัน ที่เทรดตอนเนี้ยผมจ่ายประมาณเดือนละพันหนึ่งพันบาทแหละราวๆอ่ะนะ เดี๋ยวผมจะมีตัวโค้ดให้ด้วยนะครับจะได้ ไปลดเนาะลดราคาค่าสมัคร มันก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งพันบาทถ้วนๆถ้าไม่ใช้โค้ดมันน่าจะพันห้าพันหกราวๆนะครับ ผมประมาณการเฉยๆนะประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดลดราคาไว้ ใต้ตัว description แล้วกันเนาะให้เพื่อนก็เอาไปใส่แล้วก็สมัครไป ถ้าใครอยากเทรดแบบนี้ นะครับ ข้อเสียคือเรื่องนี้เลย Darwin Risk คำนวณยังไงไม่ไม่รู้ที่มาที่ไปผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนผมหาไม่เจอจริงๆนะครับมันอาจจะอยู่ตรง Darwin ธรรมดาที่มันเป็น พอร์ตทั่วไปแบบโบรกเกอร์ทั่วไปอ่ะคืออันนี้เป็นพอร์ตกองทุน Darwin เขาใส่คำว่า X เข้าไป มันมีพอร์ตกองทุนธรรมดาที่ไว้ copy trade ด้วย ตรงนั้นน่ะจะเริ่มประมาณห้าร้อย ยู เอส แล้วให้มาก๊อปพวกคนที่เป็น Darwinia Gold เนาะ Darwin Darwin Gold ล่ะ ไอ้พวกนี้เป็นพวกตัวท็อปนะฮะ พวกระดับท็อปโลก allocation ระดับ หนึ่งพัน ล้านนะครับ แต่ มันไม่ได้ง่ายที่หนึ่งโลกก็คือที่หนึ่งโลกครับเขาก็สะสมเป็นชุดๆไป อย่างผมอยู่ silver เนาะ ระดับ silver ผมอ่ะผมอาจจะอยู่โซนประมาณแบบ สามหมื่น บอนด์แหละ ก็อยู่แถวๆหลักร้อยเนาะ ปัญหาเออไม่ใช่สิฮะข้อดีก็คือว่า เดือนนี้ผมได้ สามหมื่น เดือนต่อไปสมมติผมอยู่ที่สิบผมได้อีกแสนกว่า สามหมื่น บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อะไรแบบเนี้ยหรือเดือนที่สามผมได้ที่หนึ่งโลกสมมติอ่ะก็บวกอีก สามแสนเจ็ด พอร์ตมันก็กลายเป็น สี่ห้าแสน เหรียญเนาะ ทำกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้จากตรงนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับซึ่งกำไรที่ทำอะทำเท่าไหร่ก็ได้ดอดาวไม่มี นี่คือข้อดีจุดแข็งเลย ส่วนจุดอ่อนคืออันนี้ มี Darwin Risk เดี๋ยวผมหาสูตรเจอเดี๋ยวจะเอามาแชร์กัน ว่ามันคำนวณยังไงผมเชื่อนะว่ายิ่งเทรดจำนวนไม้เยอะยิ่งใช้เลเวอเรจเยอะ Darwin Risk ยิ่ง จะทำให้กำไรที่เราได้มันน้อยเกินจริงลงไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็ข้อเสียเอ่อข้อสังเกตแล้วกันอย่าเรียกข้อเสียเลยครับข้อสังเกตอีกอย่างคือจ่ายทุกสามเดือนนะครับกำไรจะได้ทุก ทุกๆสามเดือนนะ Allocation ตรงนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวพยายามมามาแชร์กันเนาะว่า อนาคตมันจะเป็นยังไง ใครที่ยังไม่แน่ใจก็ลองลองดูดูก่อนนะฮะ ข้อดีอีกอย่าง ราคาถูกนะครับ อย่างพอร์ตสามหมื่นผมอะเทรดสองเดือนอะผมได้มาแล้วพอร์ตพอร์ตประมาณล้านหนึ่งเนาะ ก็เทรดยังไงก็ได้นะครับ เอาจนดอดาวเหลือศูนย์บาทก็ได้นะ แต่ตัว Darwinex เนี่ย มันจะขยับตามคือมันจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอทุกคุณทำกำไรมาได้คืนอ่ะมันจะต้องจะต้องรับผลกรรมจากดอดาวที่คุณทำ นะครับ แต่จะไม่มีการแบบว่าดอดาว แค่ไหนแล้วเขาจะยึดพอร์ต อันเนี้ยไม่มีนี่คือโคตรดี แบบที่ไม่มีกองทุนไหนเป็นแบบนี้ ไม่มีดอดาว ไม่มี maximum drawdown ไม่มี daily loss ไม่มีกฎอื่นอะไรทั้งนั้น ที พี เอส แอล ไม่จำเป็น ชนเขาได้หมด นะครับ แต่ข้อเสียคืออันนี้ และจ่ายทุก สาม เดือน ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปให้ไปวางไว้ให้แล้วก็ คุณก็ลองดูก็ได้นะครับ เดือนละ หนึ่งพัน ประมาณ ของผมในเทรดมาประมาณ สอง เดือนละตัวเนี้ยก็ก็เดี๋ยวครบ ครบพฤศจิครบ สอง เดือน ผมก็ได้มาล้านหนึ่งถูกปะพอร์ตเนาะเดี๋ยวเดือนธันวาถ้าผมสถิติดีผมอาจจะได้อีกประมาณ สิบ ล้านอ่ะไม่รู้ก็ก็สะสมจากของเก่าของเดือนพฤศจิไปด้วย แล้วก็เทรดทำกำไรต่อต่อต่อได้อีก part ที่เป็นกำไรก็จ่ายทุก สาม เดือนแบบเนี้ย ผมว่ามันก็เหมาะกับคนที่เทรด consistency คนที่ใช้ robot คนที่เทรดมั่นคง แล้วก็ทำกำไร ในระยะยาวได้นะครับ เนาะถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามเพิ่มได้ ถ้าผมเข้าใจตรงนั้นผมจะพยายามช่วยตอบ เดี๋ยวจะทำคลิปช่วยอธิบาย ตอนเนี้ยผมบอกตามตรงผมเข้าใจแค่ประมาณนี้ เรื่องการจ่ายเงินหรืออะไรอ่ะ ยังไม่ถึงตรงนั้น แต่เชื่อว่าเดือนหน้าก่อนปีใหม่เนี่ยน่าจะได้เห็นคำตอบว่ามันดีไม่ดีช้าไม่ช้ายังไง หรือมันมี hidden rules ต่างๆ คือกฎที่หลบซ่อนอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจารย์ผมเขาเทรดอยู่ที่อันดับต้นๆของโลกเลยนะ อยู่ประมาณ สิบเจ็ด ของโกด้วยนะครับ เขาก็ได้ allocation เพิ่มอ่ะก็มหาศาล นะครับ สะสมจากตรงนี้ด้วย แล้วก็ พอร์ตจาก โบรกเกอร์ที่ชื่อว่า Darwin ด้วยนะครับ ซึ่งขั้นต่ำอ่ะไอ้มันเหมือนโบรก เอ็กซ์ เอ็ม โบรก เอท Cap โบรก Vantage อย่างเงี้ย สามารถทำ copy trade ของคนพวกเนี้ยได้ โดยตั้งต้นประมาณ ห้าร้อย ยู เอส เพราะฉะนั้นไอ้คนพวกเนี้ยมันพอร์ตระดับพันล้านนะครับ allocation ระดับ หนึ่งพัน ล้านบาทเนาะ มหาศาล แต่จะมาตรงนี้ได้ไม่ใช่ง่าย ก็ต้อง อยู่อยู่ให้นานพอแปดเดือน ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ถึงจะไปโกได้อะแล้วก็ทำกำไรส่วนขาดทุนอะ risk เอ่อ risk ส่วน drawdown max drawdown เนี่ยต้องมากกว่า สองจุดห้าแปด เดือน ก็หน้ามืดครับ อันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องระยะยาวแหละผมว่าเดี๋ยวเราค่อยๆแกะไปทีละจุดแล้วกันเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาดูว่า ทำกำไรได้แล้วถอนยากอะไรยากหรือเปล่า ใครที่สนใจเอาลิงก์ผมไปสมัคร ลดราคาได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลายร้อยอยู่นะครับเนาะ อันนี้ต้องจ่ายทุกเดือนนะผมต้องบอกก่อนนะ มันเป็นค่า เหมือนเหมือนค่าเช่าพอร์ตสอบเพื่อคัดเลือกตัวประมาณโดยประมาณอ่ะในความหมายคือประมาณนี้ผมอยู่ที่พันกว่าผมได้ผมได้ตังค์ละ ไอตัว current rating ผมเกิน เจ็ดสิบห้า ผมการันตีแล้วใช่ไหมการันตีเงินละประมาณล้านหนึ่งเดี๋ยวมาเทรดกันจริงๆ แบบไม่ต้องสนดอดาว <laughs> ฟังดูดีใช่ไหมครับ เนาะใครมีข้อสงสัยก็ถามได้นะครับผมถ้าผมเข้าใจเดี๋ยวผมจะพยายามช่วยตอบ นะครับ ก็ อ่ะคลิปนี้คงประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีอาจจะ ธันวาเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ